จากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมเนี่ยได้เล่าประวัติตัวละครสภานักเรียนในยุค 1980 ไป ก็จะเป็น 2 ตัวละครนะครับก็คือเรจิแล้วก็ไดซาคุ ทีนี้เนี่ยมันก็จะเหลืออีก 2 ตัวที่ผมเนี่ยเก็บไว้ก่อน ในคลิปนี้เนี่ยครับผมก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังกันแล้ว ตัวละครแรกเนี่ยครับมีชื่อว่าเคน ตัวละครที่ 2 มีชื่อว่าโจเซ่โอเคครับ เรื่องราวจะเป็นยังไง ก่อนอื่นนะครับขออนุญาตแทรก fan art ก่อน ดูสิครับว่ามันสวยแค่ไหนแหม่ถ้าเกิดว่าใครนะครับอยากส่ง fan art ก็ขอให้ส่งมาทางลิงก์ Discord นะครับผม โอเคครับ มาเริ่มกันเลยผมจะเกริ่นนำก่อนนะ อย่างแรกเลยครับคุณต้องเข้าใจก่อนนะว่าเคนและก็โจเซ่เนี่ยครับจะมีประวัติความเป็นมาที่แตกต่างจากเรจิและก็ไดซาคุอยู่พอสมควร ประวัติของพวกเขาทั้งสองนะครับคือมันจะค่อนข้างที่จะออกแนวไม่ได้น้ำเน่ามากครับอีเคนเนี่ยเป็นคนที่ออกแนวจะ popular อีโจเซ่เนี่ยครับออกแนวอัจฉริยะโอเคผมคิดว่าหลายคนเนี่ยคงอยากฟังกันแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยมาเริ่มกันดีกว่าครับคนแรกครับเคนเคียวนาชิมะ เป็นหนึ่งในนักเรียนชายที่กำลังศึกษาอยู่ในโรงเรียนอะคาเดมี่ในช่วงยุค 1980 เขาดำรงตำแหน่งเป็นเลขานุการของสภานักเรียนไองานเลขาที่เขาได้รับมอบหมายนะครับก็จะมีหน้าที่ในการรักษาระเบียบวินัยและความเป็นระเบียบเรียบร้อยภายในโรงเรียน แล้วทีนี้เนี่ยบุคลิกท่าทางของเขานะครับคือจะเป็นคนที่เรียบง่ายแล้วก็ถ่อมตนเป็นที่รักของเพื่อนด้วยนิสัยครับที่สบายๆแล้วก็ท่าทีที่เป็นมิตรโดยความอบอุ่นและเสน่ห์อย่างเป็นธรรมชาติของเขา ทำให้เขาสามารถที่จะสร้างมิตรภาพกับคนอื่นได้อย่างง่ายดายอีกทั้งยังได้รับการยกย่องจากเพื่อนๆในโรงเรียนว่าแม้จะเป็นคนที่รักความนิยมครับแต่เขาเนี่ยกลับไม่มีท่าทีเย่อหยิ่งเลยแม้แต่น้อยซึ่งตัวเขาเองก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองนั้นคือชายหนุ่มในฝันของเด็กสาวนับสิบคนทั่วโรงเรียนอะคาเดมี่เต็มไปด้วยเรียนหญิงที่แอบหลงใหลเขาแบบเงียบๆแต่เคนกลับไม่เคยเอะใจและรับรู้ถึงความรู้สึกเหล่านั้นได้เลยสักนิดซึ่งเรอิจิที่เป็นประธานสภานักเรียนมองเห็นศักยภาพในตัวของเคน ไม่ว่าจะเป็นด้านบุคลิกและความมีเสน่ห์จึงเชื่อว่าการมีชายหนุ่มผู้เป็นที่หมายปองอยู่ในสภานักเรียนจะช่วยหญิงสาวส่วนใหญ่ประพฤติตนได้ดีขึ้น เขาจึงเชิญเคนเข้ามาร่วมสภานักเรียนด้วยตัวเองหลังจากสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนอะคาเดมี่ความหล่อเหลาและเสน่ห์อันเป็นธรรมชาติของเขาเนี่ยครับก็นำพาให้เขาสู่วงการบันเทิงโดยเริ่มต้นจากงานนายแบบก่อนจะผันตัวเป็นนักแสดงและในที่สุดก็ได้ไปแสดงนำในภาพยนตร์หลายเรื่องแต่ผลงานที่โดดเด่นที่สุดก็คงจะเป็นผลงานที่เขาเนี่ยครับได้รับบทบาทนำเลยซึ่งเป็นภาพยนตร์ในปี 1997 แล้วทีนี้เนี่ยครับก็เจริญรุ่งเรืองสูงสุดมากเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดตลอดกาลในขณะนั้นและแน่นอนว่าเขาเนี่ยก็คงจะเป็นหนึ่งในบุคคลที่มีชื่อเสียงที่สุดในวงการบันเทิงญี่ปุ่นด้วยผู้คนทั่วประเทศต่างจำเขาในฐานะพิธีกรโทรทัศน์ผู้เป็นขวัญใจของสื่อมวลชนเขามาปรากฏตัวในรายการวาไรตี้ต่างๆครับ ทั้งในฐานะแขกรับเชิญและผู้ร่วมรายการโดยเสน่ห์อันล้นเหลือและอารมณ์ขันที่ไม่เคยจางหายทำให้เขายังคงครองใจผู้ชมทั่วประเทศมาจนถึงทุกวันนี้ และนั่นก็คือประวัติจากหน้าเว็บไซต์ของทาง Official นะครับเป็นประวัติที่ยาวที่สุดแล้วฮะ พี่ทำไมมันสั้นจัง ใช่ครับไอหมอนี่เนี่ยคือสั้นสุดแล้วในบรรดาสภานักเรียน คือก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะโลกสวยครับ <laughs> ไม่ได้เหมือนกับตัวละครอื่นนะครับที่จะออกแนวน้ำเน่า ซึ่งถ้าเกิดว่าดูในโน้ตของเรียวบะนะครับจะมีการกล่าวไว้ว่าคนนี้เนี่ยเป็นเลขานุการของสภานักเรียนชายหนุ่มผู้สุภาพและถ่อมตนเป็นมิตรกับทุกคนและมีความสามารถในการผูกมิตรอย่างรวดเร็ว โดยที่ไม่รู้เลยว่าเด็กสาวทั้ง10คนในโรงเรียนต่างตกหลุมรักเขาอย่างถอนตัวไม่ขึ้น ตรงนี้จะเป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ คล้ายกับเรอิจิฮานามิเคนเนี่ยเป็นคนที่ใส่ใจในกลิ่นน้ำหอมที่ตัวเองใช้เป็นอย่างมาก เขาจึงเลือกใช้กลิ่นน้ำหอมจางๆครับเพื่อให้รู้สึกว่าน่าหลงใหลเล็กน้อยแต่ก็จะไม่แรงครับจนมึนหัวในภาพรวมหลายคนเนี่ยจะมองว่าเขาเนี่ยเป็นชายหนุ่มรูปหล่ออ่อนน้อมแล้วก็เป็นมิตรกับทุกคนตามข้อมูลจากเว็บไซต์ตัวละครอย่างเป็นทางการนะครับจุดอ่อนของเขาเลยก็คือความไร้เดียงสา ความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครนะครับ เริ่มกันที่สภานักเรียนเคนเนี่ยครับจะมองว่าสภานักเรียนเนี่ยระหว่างเขากับเพื่อนๆเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ครับที่เต็มไปด้วยความสุภาพแล้วก็ให้เกียรติกันเสมอ อิจิโกะไซโคอิจิโกะเนี่ยตั้งชื่อเล่นกับเคนว่าเคนเคียวซึ่งแปลว่าความถ่อมตน เนื่องจากในสายตาของเธอเนี่ยครับมองว่าเคนเนี่ยเป็นคนที่ถ่อมตัวแล้วก็ไม่โอ้อวด ครอบครัวนะครับมีการกล่าวไว้ว่าพ่อแม่ของเคนนั้นเป็นคนที่มีนิสัยสบายๆครับไม่เข้มงวดมากนัก ต่อไปครับเรามาดูกันที่ข้อเท็จจริงของเคนกันบ้างเนาะโอ้ยตัวละครตัวนี้ทำไมมันไวจังวะ4 นาทีก็มาถึงนี่แล้วเนาะ ตอนที่เขาแต่งงานนะครับเขาเนี่ยมีการเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ เพราะว่าเขากับภรรยาเนี่ยครับคบกันระหว่างการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนั้น หลังจากเหตุการณ์ในช่วง 1980 นะครับที่เรียวบะเนี่ยฆาตกรรมแล้วก็ก่อเรื่องไปมากมายเลยเคนก็มีลูกชาย1คนครับแล้วก็ผู้หญิงอีก1คนหากมีใครมอบดอกไม้ให้เขาเขาจะมีอาการเขินอายครับแล้วก็ออกการประมาทเล็กน้อยถ้าเคนไม่ได้อยู่ในสภานักเรียนเขาจะเลือกชมรมถ่ายภาพหากเขาเนี่ยเจอใครโดดเรียนเขาจะพยายามพูดเตือนด้วยความสุภาพแต่ว่าการติดอ่างครับและบอกให้นักเรียนคนนั้นเนี่ยกลับไปเรียนเพราะการศึกษาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญในช่วงยุค 1990 เขาเนี่ยจะเป็นนายแบบที่ได้รับความนิยมอย่างมากแต่กระแสนั้นก็ค่อยๆจางลงเมื่อเข้าสู่ยุค 2000 และสุดท้ายครับในบรรดาสภานักเรียนทั้งหมดเนี่ยในยุค 1980 เขาคือผู้ที่มีผู้ชื่นชมมากที่สุดก็คือ reputation มั้งที่เขาหมายถึงเพราะว่าต่อให้เรอิจิกับไดซาคุเนี่ยครับมันจะไอ้นั้นกว่าเนาะแต่ถ้าเกิดว่าแกเป็นเลขาแล้วแกแบบเป็นคนที่แบบสุภาพเรียบร้อยอ่อนน้อมถ่อมตนยังไงแกก็ชนะเลิศอะต่อไปนะครับเรามาต่อกันที่คนที่2กันดีกว่า คนที่2นะครับมีชื่อว่าโจเซ่ชิอุบะฟังกันอีกรอบชิอุบะจริงๆแล้วเนี่ยไอหมอนี่นะครับมันชื่อว่าโฮเซ่ซิลวา ไอชื่อจริงอ่ะมันชื่อว่าโฮเซ่ซิลวาแต่ไอชื่อโจเซ่ชิอุบะเนี่ยเป็นชื่อเล่นครับ เป็นหนึ่งนักเรียนชายที่เคยศึกษาในโรงเรียนอะคาเดมี่ในยุค 1980 โดยเขาดำรงตำแหน่งเหรัญญิกของสภานักเรียน มาดูกันที่ประวัติส่วนตัวกันดีกว่านะครับ ตั้งแต่วัยเยาว์โจเซ่ก็แสดงให้เห็นถึงพรสวรรค์อันลึกลับในด้านคณิตศาสตร์จนเพื่อนร่วมชั้นต่างขนานนามให้เขาว่า อะคิวคูราโดราฮิวมานาครับมนุษย์เครื่องคิดเลข ครอบครัวและคนรอบข้างของเขาเนี่ยต่างสนับสนุนให้เขาเนี่ยเข้าร่วมการแข่งขันโอลิมเปียดาบราซิลโอ้ ไปอ่านเอาเองนะจ๊ะฉันไม่อ่านละ โอลิมปิกคณิตศาสตร์ระดับประเทศของประเทศบราซิล ซึ่งเขาสามารถที่จะคว้าเหรียญทองได้เป็นจำนวนมากอย่างที่ไม่มีใครนะครับเคยทำได้มาก่อน ซึ่งในเวลาต่อมาเขาก็ได้รับการคัดเลือกครับให้เข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกคณิตศาสตร์นานาชาติในปี 1988 ซึ่งจัดขึ้นที่ประเทศออสเตรเลีย การแข่งขันในครั้งนั้นเขาสามารถจะทำคะแนนได้เต็มคือ 42 เต็ม 42 นับได้ว่าเป็นเกียรติของประเทศบราซิลมากครับที่สามารถที่จะคว้าชัยชนะระดับโลกได้อย่างสง่างาม การเดินทางไปต่างประเทศครั้งแรกในชีวิตจุดประกายความใฝ่ฝันอันแรงกล้าในใจของโจเซ่ ความปรารถนาที่จะออกเดินทางไปทั่วโลกเท่าชีวิตของเขานะครับจะเอื้ออำนวย ในช่วงเวลานั้นเองมหาวิทยาลัยและสถาบันต่างๆครับชั้นนำหลายแห่ง ก็มีการยื่นข้อเสนอมาให้เขาเนี่ยครับอย่างไม่ขาดสายเลยเพราะเขาเนี่ยมองว่าโจเซ่เนี่ยคือคนที่เก่งแล้วก็มีความสามารถ ผู้ที่สามารถจะเปลี่ยนแปลงโลกได้และพร้อมเขาที่เปิดประตูต้อนรับ ให้เขาเนี่ยเข้าสู่อนาคตอันยิ่งใหญ่ที่รออยู่เบื้องหน้า ในบรรดาคำเชิญทั้งหมดมีอยู่หนึ่งข้อเสนอครับที่โดดเด่นจนเขาเนี่ยไม่อาจจะละสายตาได้ ทุนการศึกษาจากโรงเรียนอะไรครับให้เดา ก็ Academy ไงครับ โจเซ่ตกหลุมรักวัฒนธรรมและความงดงามแบบญี่ปุ่นครับมานานแล้วเท่าที่เขาเนี่ยครับจะจำได้ ถึงแม้ว่าประเทศบราซิลและประเทศญี่ปุ่นจะอยู่กันคนละซีกโลกก็ตาม แต่โจเซ่ก็ไม่ยอมแพ้ครับ เขาเนี่ยได้ทุ่มเทเวลาทุกอย่างครับ ศึกษาภาษาญี่ปุ่นด้วยตัวเองเสมอมา ดังนั้นเมื่อมีโอกาสเลือกเนี่ย เขาจึงตัดสินใจครับที่จะเดินทางข้ามทวีปเพื่อไปเข้าเรียนที่โรงเรียนอะคาเดมี่ โดยเริ่มแรกครับฝึกฝนภาษาญี่ปุ่นอย่างเข้มข้น เพื่อหวังว่าเขาจะสามารถจะเรียนรู้และใช้ชีวิตที่นั่นได้ครับอย่างราบรื่น เมื่อเดินทางมาถึงอะคาเดมี่โจเซ่ได้รับการต้อนรับจากเรอิจิฮานามิ อดีตประธานสภานักเรียนครับ ซึ่งอาสานำเขาเนี่ยเยี่ยมชมทั่วโรงเรียน และเมื่อเดินทางมาถึงห้องสภานักเรียนนะครับ สายตาของโจเซ่เนี่ยก็มองไปเห็นกองเอกสารงบประมาณครับที่วางซ้อนกันอยู่บนโต๊ะ ด้วยความอยากรู้อยากเห็นผลักดันให้เขาเนี่ยครับเปิดดู และในเวลาเพียงไม่กี่วินาทีเขาก็พบกับข้อผิดพลาดครับในเอกสารที่สมาชิกสภาคนอื่นนะครับมองข้ามไป เขาชี้ให้เรอิจิทราบและทันทีครับเรอิจิเนี่ยก็เล็งเห็นถึงคุณค่าอันล้ำค่าของเขา และเสนอให้โจเซ่เข้าร่วมเป็นเหรัญญิกของสภานักเรียน ซึ่งเขาก็ตอบรับด้วยความเต็มใจ ไม่นานนักโจเซ่ก็กลายเป็นหัวข้อซุบซิบนินทามากมายครับที่พูดถึงกันไม่ขาดปาก ในหมู่หญิงสาวของอะคาเดมี่ นินทาที่นี้เชิงความหมายดีนะครับ บางคนประทับใจสติปัญญาอันเฉียบแหลมของเขา บางคนก็หลงใหลเสน่ห์และความสุภาพอ่อนโยนของเขา ขณะที่บางคนมองว่าเขาเนี่ยครับเป็นคนลึกลับและน่าค้นหาเพราะเป็นนักเรียนต่างชาติ ถึงแม้จะตกเป็นเป้าสายตาอยู่บ่อยครั้ง ทั้งในห้องเรียนแล้วก็ตามทางเดิน แต่ดูเหมือนว่าโจเซ่เนี่ยก็ไม่เคยทันสังเกตสิ่งเหล่านั้นเลย เพราะเขาเอาแต่จดจ่อกับหน้าที่และการเรียนรู้อย่างมากครับ มากกว่าจะรับรู้ แม้ในช่วงตอนแรกๆ เขาสามารถที่จะเข้าใจบทเรียนภาษาญี่ปุ่นได้อย่างรวดเร็วและครบถ้วนในห้องเรียน แต่เมื่อต้องพูดโต้ตอบ เขามักจะมีอาการประหม่าและก็ตะกุกตะกัก เพราะเผลอสลับคำพูดระหว่างภาษาญี่ปุ่นและก็ภาษาโปรตุเกสและในบางครั้งเนี่ยก็หลุดคำอังกฤษออกมาด้วย แม้มันจะทำให้เขาเนี่ยครับรู้สึกอับอายไม่น้อยแต่เพื่อนๆเนี่ยครับกลับมองว่าเรื่องนี้เนี่ยครับเป็นเรื่องที่น่ารักและก็มีเสน่ห์เสียมากกว่า เขาอาจโดนแหย่เล็กน้อยเป็นครั้งคราวแต่โดยรวมแล้วทุกคนใน academy นะครับก็ต่างก็ยอมรับและให้การต้อนรับเขาเป็นอย่างดีและภายหลังจากการที่เขาจบการศึกษาโจเซ่ยังคงออกเดินทางท่องโลกไปเรื่อยๆ สลับระหว่างการกลับบ้านที่บราซิลท่องเที่ยวไปในประเทศต่างๆและสอนคณิตศาสตร์ ในมหาวิทยาลัยชั้นนำทั่วโลกไม่นานนักในตอนนี้เนี่ยญี่ปุ่นนะครับก็กลายเพียงแค่ประเทศประเทศหนึ่งครับที่เขาเนี่ยเคยไปเยือนแต่ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยติดต่อกับเพื่อนสมัยเก่ามากนักแต่เขาก็ยังคงหาเวลาครับไปร่วมงานศพของอดีตเพื่อนร่วมงาน ใครอ่ะ คุณป้างานศพ ไดซาคุครับอ๋อ จำกันได้แล้วใช่ไหมล่ะ <laughs> และก็ประวัติของโจเซ่ในโน้ตใน short note ของเดียวบายนะครับก็ไม่ต่างกันมากเนาะผมไม่เล่าแล้วละกัน ต่อไปครับความสัมพันธ์ระหว่างตัวละคร อย่างแรกในความสัมพันธ์นักเรียนโจเซ่จะมองว่าพวกเขาเนี่ยครับเป็นฐานะเพื่อนร่วมทางที่ไว้ใจกันครับ แล้วก็ผูกพันกันอย่างจริงใจ ต่อไปครับอันนี้เจาะจงเลยนะไดซาคุครับ แม้จะมีภารกิจที่มากมายก่ายกองแต่โจเซ่เนี่ยครับก็มักจะหาเวลาครับมาร่วมงานศพของไดซาคุอย่างสง่างาม อิจิโกะไซโคโจเซ่เนี่ยจะเป็นเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นครับที่อิจิโกะเนี่ย ไม่ตั้งชื่อให้กับเขา นั่นเพราะที่ว่าทุกครั้งเลยครับที่เธอพยายามตั้งชื่อเล่นให้เขาเขาเนี่ยกลับรู้สึกสับสนแล้วก็บอกเธอครับอย่างตรงไปตรงมาว่า ชื่อเล่นนั้นไม่ใช่ชื่อของเขา อิจิโกะจึงไม่อยากให้มันดูเหมือนเป็นการหยาบคายครับแล้วก็ดูไม่ให้เกียรติจึงเลือกที่จะไม่ตั้งชื่อเล่นครับให้กับเขาเลย ต่อมาครับอย่างสุดท้ายข้อเท็จจริง เวลาที่โจเซ่จะส่ง เรียวบะนะครับเข้าปกครอง ก็จะสังเกตได้ว่าเขาเนี่ยครับมีการพูดผสมระหว่างคำญี่ปุ่นแล้วก็โปรตุเกสออกมาแสดงให้เห็นนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ตื่นเต้นแล้วก็ประหม่ามาก ถ้าโจเซ่ได้รับดอกไม้เขาจะทำตัวเขินอายแล้วก็พยายามนึกถึงคำขอบคุณครับและคำว่าดอกไม้ในภาษาญี่ปุ่น แต่ถ้าหากว่าโจเซ่เนี่ยครับจับได้ว่าใครเนี่ยแอบหนีเรียนเขาจะพยายามออกเสียงครับ แต่ก็ค่อนข้างจะผิดนะครับกับคำว่าหนีเรียน ในภาษาญี่ปุ่นจนถึงขั้นที่ว่ามันเนี่ยครับเขาจะออกเสียงก่อนจะถูกต้องจนสุดท้ายครับคนที่หนีเรียนเนี่ยก็จะเบื่อแล้วก็กลับไปเรียนเองและนี่ก็คือประวัติของพวกเขาทั้งสองนะครับโอ้โหเป็นไงสรุปคือไม่ได้ยาวมากนะครับไม่ได้ยาวเหมือนสองคนแรก โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชอบช่วยฝากกดไลค์กดหน้าผมนะครับผมสำหรับ2ตัวละครนี้ทุกคนเนี่ยครับคิดเห็นยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ คอมเมนต์บอกว่าอยากให้ทำเรื่องอะไรต่อคอมเมนต์บอกว่าคลิปนี้เนี่ยครับเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์ได้หมดเลยจ้าฉันไม่คิดอะไรมากเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนคลิปนี้ผมไปละไปแล้วจ้าบ๊ายบายครับ